สวัสดีอีกครั้งนะครับ อยู่กับผม EarthJANUS ในเกม ROX เหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นไง หมวกกิจกรรม ได้มาแค่นี้นะครับ กิจกรรมที่แล้ว ที่มี PVP อะไรนั่นแหละ มันได้แค่ costume นะครับ สายฟรีอย่างเรา ไม่ต้องไปสนใจ นี่แหละครับ วันนี้เราก็จะมาพัฒนาตัวละครของเรา กับสูตรกบบินที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับ หมวกตีบวกของผม เนี่ยโดดโชว์ไปทีหนึ่งสวมใส่ เราจะได้ quest นี้มาทุกวันนะครับ นี่ quest สีม่วง แล้วก็กดไปเลยครับ นี่มันจะมาหาไอ้แมวเนี่ย ใส่หมวกเหมือนกันเลย แล้วก็แตะข้ามไป แตะอีกทีนะครับ มันจะให้เราส่งปลาอะไรก็ได้ไปให้มัน10ตัวนะครับ แล้วมันก็จะให้เหยื่อ แล้วเราก็กดไปอีกทีครับ มันจะให้เราใช้เหยื่อหนอนลุง หนอนลุง เราก็กดตรงนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนจากหนอนธรรมดามาเป็นหนอนลุง นี่ แล้วก็กดตกไป แล้วก็รอวงสีเขียวก็กด แล้วเราก็กดคราฟทีเดียวเลย โอเค ปัก เสร็จแล้วก็ไปส่ง quest ไอซาเวียเหมือนเดิม นี่ส่ง quest ปุ๊บนี่ครับ เราจะได้เหรียญปลามา10เหรียญเห็นไหม พอเราได้เหรียญปลามา10เหรียญแล้วเราก็เข้าร้านค้าของมันเนี่ย หมวกกบบินของเรานะครับ มันใช้120เหรียญ วันหนึ่งเราจะได้10เหรียญก็12วันนะครับ ก็จะได้หมวกนี้ หรือว่าเหรียญเราไปซื้อเอาตลาดกลางก็ได้นะครับ นี่ครับ เหรียญปลา เราจะซื้อก็ได้ 3 3 3 3 120ก็ประมาณเนี่ย เกือบ 40,000 เพชรชมพูนะครับ เมื่อเราได้หมวกกบบินมาแล้ว เราก็จะมาตีบวก หลังจากที่ศึกษามานานนะครับ ว่าเมืองไหนจะตีบวกในเมืองพรไม่ใช่ที่ที่เราจะตีบวก โดยการนี่ครับ กดเข้าไปที่อาวุธ หรือประดับที่เราจะตีบวกนะครับ แต่ละชิ้นไม่เหมือนกัน แล้วเรากดไปที่นี้ครับ ปรับแต่งอุปกรณ์ไป มันก็จะวิ่งไปครับ เมืองที่เราจะตีบวก มันวิ่งไปแล้วครับ นี่ครับ มันจะมาโผล่ที่หน้าอัพขั้น ถ้าคุณใช้อาวุธเซต40นะครับ นี่คือไอ้พวกเนี้ย มันก็จะมาโผล่เมืองนี้ครับ ถ้าใช้ประดับ 50 60 มันก็จะไปโผล่เมืองอื่น แต่ตอนนี้เราใช้ประดับขาว มันเลเวล 40 ด้วยนะ มันจะมาโผล่ที่เมืองนี้ครับ นี่ อิสุสไอแลนด์ แล้วเราก็ไปหาหม้อตีบวกกันครับ นี่ โดยการคลิกที่ประดับอีกที แล้วก็ดีดไป โอเค มันจะมาโผล่ที่หม้อตีบวกทันทีครับ แต่อย่าพึ่งครับ เราต้องย้าย preset ก่อน เดี๋ยวของแตก ขนาดของขาวยังห่วงของแตกอะคิดดู มาที่ preset ที่2ของผมนะครับ ลงจากจักรยานของเราติ้ง นี่ครับ preset ที่2นี้ผมทำไว้เพื่อตีบวกล้วนนะครับ โดยการนี่ครับ อัพ luck ตัน luck ก็คือโชค เราจะได้โชคดี
ว้าว
โอเค แล้วเราก็มาทำการสืบทอด refine ก่อนนะครับ สืบทอดอุปกรณ์ แล้วก็ทอดมา ทาลิสกันหน่อยแล้วครับ เอามาแค่ refine นะครับ นี่ แล้วก็ประดับ เอามาแค่ refine ปิ้ง โอเคครับ นี่ แล้วเราก็คลิกไปที่หม้อ refine ของเราได้เลย 2 ชิ้นนี้นะครับ บวก 6 ผมเตรียมหินตีบวกไว้ 28 ก้อน เราก็จะได้ทั้งหมด 14 คลิก ก็ประมาณ ชิ้นละ 7 คลิก เอาไปดิ มันต้องบวก 6 บวก 7 บวก 8 บวก 9 บวก 10 ไปเลย โอเค แล้วเราก็มาสังเกตกันที่กบครับ นี่ รอกบน้อยของเรา เห็นไหมครับ เขาจะมองขึ้นสูง ขึ้น แสดงว่ามันจะกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ และอาวุธของเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ เอาจริงก็แถแหละ โอเคครับ แล้วเราก็ย้ายมาแนว2นะครับ แนว2คือแนวที่เรารัก โฟกัสที่น้องกบครับ พอน้องกบกระโดดปุ๊บ เรากดปั๊บ โอเค เริ่มด้วยทาลิสกันก่อนนะครับ เราจะติ๊กวัตถุคุ้มครองออกนะครับ ปล่อยมันแตกไป แล้วก็รอน้องกบกระโดดนะครับ บินไปเลยหนู บวก6ตึง ฮัลโหลค่ะ
2,000 years later.
โอเคครับ ก็สวัสดีอีกรอบครับ <laughs> ไปเปลี่ยนชุดมา ไม่ใช่ ผ่านไปอีกวันเลยกว่าจะทำใจได้ โอ้โห แตกไปที หยุดตีไป1วัน เราก็ อยู่หน้าตู้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ รอนิดนึงนะครับ ขออนุญาตรอวันนึง โอเค เรามาตีบวกกันต่อเลย ผมกดไป1คลิกแล้วครับ ตอนนี้เหลือ 26 ก้อน ก็จะคลิกได้อีก 13 คลิกนะครับ มาที่ทาริสเหมือนเดิม เอ้ย เดี๋ยว ลืมย้ายแนว แนว2คือแนวนำโชคของเราครับ นี่ เอาการแตกออกครับ นี่เราไม่ใช้ของเขา ถ้าของแตกก็ซื้อของใหม่มาเปลี่ยน โอเคครับ เหมือนเปลี่ยนหลอดไฟอะ แล้วเราก็เฮ้ยประกาศมาว่ะบัง รอแป๊บ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ ประกาศมาบังน้องกบเราต้องรอน้องกบกระโดดก่อน เรามาติ๊ก การแตกออกก่อนนะครับ นี่ โอเคแล้วเราก็จับจ้องไปที่น้องกบ รอน้องกระโดดตึง เฮ้ย ไม่เชื่ออย่าลบเล้า โอ้โห หน้าสั่นคลิกซ้ำอีกทีนะ น้องกบเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น เราต้องเอาการแตกออกก่อน มา พร้อมแล้ว บิน เฮ้ย ไม่แตกไม่ลด2 ทีแล้วนะครั้งนี้ต้องได้แล้วแหละ น้องเตรียมบิน เฮ้ย เหือรถโอ้ยไม่น่าซ้ำเลย ย้ายแนวครับ มาที่แนวหนึ่งกันต่อเลยนะครับ มา ทาริสเหมือนเดิมนี่แหละ ไปไอ้หนูตึง บวก5ไปดิ โดดอีกทีลูก เฮ้ยต้องเอาอาการแตกออกใช่ไหม โดดไปดิ เฮ้ย2คลิกติดวะมาวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบเล้าอ่ะ สูตรกบปีน เอ้ย ตก3พอก่อนพอก่อน ให้เย็นเย็น มูบามาเรา <laughs> กลับไปแนว2ครับแนวที่เรารัก มา แม่งไม่น่าใส่เสื้อเลยร้อน มีอยู่8ชิ้นมีโอกาสกลับมาได้แค่2ครั้ง มาหนู บินไป เป็นไงล่ะ เอ้ามี1ก็ต้องมี2แล้ววะไอ้หนูเตรียมโดดมองไปมองขึ้นไปโดดปึ้ง เฮ้ย โอเคพอก่อนเมื่อกี้แนว1ติด2ครั้งอะ โอเคครับคลิกมาที่ ไอปีกบวก4ของเรา เอาการแตกออกเฮ้ยประกาศมาวะอีกแล้วอ่ะโอ้โหจะประกาศอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โหบอสจะเกิดเยอะ ไม่ต้องสนใจครับยาวมากๆเราต้องโฟกัสที่ จูตีบอกของเราเอาการแตกออกไปนี่มา6คลิก6คลิกของเรา รอน้องกบกระโดดเฮ้ยน้องเตรียมพร้อมแล้วน้องมองบนน้องมองบนน้องจะกระโดดน้องจะกระโดดไปไอ้หนู บิน เอ้ย เฮ้ยลืมเปลี่ยนเป็นแนว2อะไรเนี่ย เฮ้ยน้องพร้อมแล้ว เราเตรียมคลิก ตาต่อตาฟันต่อฟันเตรียมโดด เฮ้ยมาว่ะเอาดิไม่เชื่ออย่ารบเร้าเฮ้ยประกาศมาอีกแล้วโอ้โห บอสจะเกิดอะไรขึ้นมาวะเนี่ยมิเทส ประกาศมาอย่าตีนะครับหยุด หยุด กินน้ำกินท่าครับ เฮ้ยน้ำ อย่าลกอย่าลกบอกแล้วอย่าลก โอเคครับประกาศให้ แล้วเราก็ต้องมาตีบวกต่อ มา refine อีกคลิกเดียวเท่านั้น วันหม้อไหม นี่การแตกออกจดจ้องไปที่น้อง น้องเตรียมกระโดด แล้วเราก็ มองบน เฮ้ยไม่จบเราแตกไปหนึ่งครับย้ายแนวครับ ย้ายกลับมาแนวหนึ่ง 1 2 1 2 1 2 1เฮ้ยประกาศอีกแล้วว่ะอีก10 นาทีอะไรเนี่ยฝนจะตกโอ้ย เกมนี้จะประกาศเยอะไปไหนวะ โอ้ยประกาศนานหายจังวะ ประกาศแล้วประกาศอีก ขณะนี้สภาพอากาศฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง มีน้ำทะเลหนุน เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง น้ำท่วมประเทศเลยเนี่ย ไงกันบ้างครับตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมโอ้โหดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โควิดก็ยังไม่หายน้ำท่วมก็มา PM 2.5 มันก็ไม่ได้หายนะครับมันก็ยังอยู่ เราก็พยายามอยู่แต่ในบ้านนะครับแล้วก็นั่นแหละครับ work from home กันไปมาประกาศหายแล้ว อีกคลิกเดียวเท่านั้นเฮ้ยเหลือหินอยู่6ก้อนนะครับอีก3คลิก แล้วเราต้องการแค่1คลิก ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเอ้ยเดี๋ยวยังลองไม่จบใจเย็นลูก มา ไม่มีคำสูง บินไปปึ้ง แตก ย้ายกลับมาแนว2ครับแนว2ที่เรารัก มา สูตรตี ในตู้ผสมตู้ลงตู้แม่งใต้ตู้นี่แหละ สูตรตีใต้ตู้นะครับตอนนี้มีทุกสูตรอะ เอาการแตกออกนะครับเหลืออีก2คลิกเอ้ยประกาศมาอีกแล้วโอ้ย ประกาศเยอะนะวันนี้เนี่ยวันนี้วันอะไรเนี่ยวันพุธ พุทโธพุทโธพุทโธ ไม่มีตังโทรประกาศหายแล้วครับ เราอยู่กันที่แนว2มาเดิมครับนี่สูตรตีใต้ตู้เข้าไปในตู้เลยครับนี่ มีกี่สูตรวะเนี่ย รวมเป็นหนึ่งเดียวกับตู้เราใช่ไหมครับตู้หายไปแล้วเราก็ดูน้องกบบินมาเดิม สูตร2สูตรผสมกันเอาการแตกออกครับนี่ เหลืออีก2คลิกสุดท้าย เราต้องการแค่1คลิก แค่ทีเดียวเท่านั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับนี่ มา น้องเตรียมโดดผมเตรียมกด ไปไอ้หนูบินตึงไป เสื้ออีกคลิกเดียวอีกคลิกเดียว อีกคลิกเดียว ต้องรอ เราจะเห็นตีนนกเอ้ยนี่ตีนนกตัวนี้แล้วน้องกระโดด น้องกระโดดน้องเอ้ย แตก แม่งไม่เกี่ยวกับนกกับกบแล้วเนี่ย วันนี้ยังไม่ได้ฟาร์มนะครับมา อีก1 ชั่วโมงเจอกันครับผมพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับลืมไปไม่มีโฆษณา บายเอาแล้วครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ นี่ไปฟาร์มมาแล้วครับตอนนี้ก็บ่าย 3ไหนว่าชั่วโมงเดียวโธ่เอ๋ย วันนี้จะต้องบวก6ให้ได้ผมไปตกปลามานะครับ 1,000 stamina นะครับได้ประมาณ 70-80 ผมใช้เหยื่อประมาณ100 นิดๆ 1,000 stamina นี่ เหลืออยู่ 1,000 กว่าแล้วส่วนไอหิน บาเดียมเนี่ยผมซื้อเอานะครับ63 ก้อน เลเวล2นะ ก็ประมาณ นี่ 20,000 เองโอ้ตัวละ600ถ้าซื้อ89ตัวเนี่ย 60,000ผมเลยตัดสินใจไปตกปลานะครับแล้วก็มาซื้อแร่เอาแล้วก็มาขับเนี่ย จะได้หินมาอีก8ก้อน9ก้อนว่ะใส่หมวกกบเรียบร้อยครับนี่ โอเคแนว2ทุกอย่างพร้อม สืบทอดอุปกรณ์แป๊บเตรียมพร้อมครับ คลิกที่ ประดับแล้วก็กันแตกออก หลังจากนั้นรอนกรอกบบิน มา บวก6คลิกเดียว รอกบบิน บินไป เอ้ยเป็นไงคลิกเดียวติดบวก6เราจะไปตกปลาอะไรตั้งนานวะเนี่ย โอ้ เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง แล้ว ตัวละครผมก็จะเป็นประดับบวก6ทั้งหมดนะครับนี่เป็นไงล่ะสวยพอแค่นี้นะครับสำหรับสายฟรี ตีบวกต่อ ถ้าใครบวก7บวก8ได้นี่โอ้โหเก่งเกินอ่ะ พอแค่นี้นะครับสายฟรีเราจะใช้เงินไปทำอย่างอื่นนะครับคือไปอัปเกรด ตัวผมยังไม่มีอัปเกรดแล้วคลิปที่แล้วเนี่ยออฟแมวก็ไม่ได้ขึ้นเลย ส่วนชุดผมจะเปลี่ยนเป็นชุดวาคิลี่นะครับแล้ว เสื้อนี่ ผมสุ่มได้จากกาชาก็จะใส่เสื้อฟ้าไปนะครับถ้าใส่เสื้อฟ้าเราจะได้เซตนี้ใส่3ชิ้นบวก final damage 2.5% นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นไปตามที่หวังไว้เป็นไงครับสูตรกบบิน มันได้อยู่แก ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับ See you ไหม